สวัสดีค่ะไฮดี้นะคะอแมนดาอแมนดาเจนเซนค่ะ
ทำไม TRESemmé ต้องเลือกน้องคะ
เพราะว่าหนูมีลุคที่ค่อนข้างเข้ากันกับแบรนด์ TRESemmé มาก ๆ ค่ะ แล้วแน่นอนว่าหนูเป็น royalty customer มาอยู่แล้วด้วย หนูใช้ TRESemmé หนูเป็นสาว TRESemmé เลย
ขายดีนะคะ ขายของเก่งมาก
จับเวลาครับ
แล้วก็พอไปถ่ายรูปหยิบ3 product เลยค่ะแบบสามารถถือและเรียงออกมาเป็นพัดแบบนั้นได้ยังไง คือเก่งมากและรูปออกมาดูดีด้วยค่ะ
TRESemmé Color Vibrancy Lock Shade ไม่ fade ไม่ fail วิดีโอรู้สึกว่าตัวเองน่าจะได้หลายช็อตมาก ๆ ค่ะ พูด keyword ก็ถูกต้องเป๊ะไม่ผิดเลยนี่
แค่คนเดียวเท่านั้น และคนคนนั้นคือ
ยินดีด้วยครับ น้องไฮดี้ครับ
masterclass นี้ไฮดี้เป็นผู้ชนะค่ะ มาแล้วนะจ๊ะ ตัวแม่มาแล้วค่ะ